โอเค
ไม่มีของกินแล้วว่ามีแต่ ถั่ว
ถั่ว
ที่อาบังชอบถือขายอ่ะ
ถั่วดำ
เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs> เอาบางขายถั่วตามอันนี้ตามไอ้เขาเรียกว่างานกีฬาเอาตั๋วไม่กึบเอาตั๋วไม่กึบ
ไอ
แล้วก็จะใส่ไอ้
เออเนี่ย มีเป็นถุงเลยเนี่ยเยอะมากเลย
โอ้
มาม่าอร่อยกว่าอีกอ่ะ อยากหัวล้าน
ตายแล้ว
อยากหัวล้าน
จึบ จึบ จึบ
ลืมไปคลิปอยู่ขอโทษค่ะ
<laughs> เนี่ยเร็วๆดิ
ขอโทษค่ะ เหมือนไม่ได้อัดอ่ะ แต่เลี้ยวมากก็ไม่ได้โดนแบน
<laughs> ไม่นะ
พอเราต้องงอจบต่อ
โหลื่นมากเลยอ่ะ
อืม โอ้ รสชาติเหมือนถั่วเลย
ฮะรสชาติมันถูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูน้องอันนี้ดิน้องที่มีหนามอ่ะเขาเรียกว่าตัวอะไรนะน้องตาถลนอ่ะ
บิน หอยเม่นเหรอ
เออแม่นอ่ะ
หอยเม่นเหรอ
เดี๋ยวในทะเลอ่ะ <laughs> น้องตาถลน
หอยเม่นหอยหอยหอยเหม็นหอยเหม็น
อ๋ อหอยเหม็น โอเคโอเคหอยเหม็น
กินเสียงของเราตัวเอง
<laughs> แล้วนี่คืออะไรเนี่ย คุกกี้เหรอ
<laughs> ถั่วเน่า
<laughs> ทีมของคุณ
ขมอ่ะ
ไส้กรอกที่ดีที่สุด ไป low cost เครื่องบิน low cost ไปไหนดีท่าน
ไส้กรอกโลเพฮะ
ไส้กรอกโลพีไปไหนดีท่าน UFO ไหม
ไปไหนก็ได้ตัวแล้ว ไม่เอาได้หมดได้หมดไหนก็ได้ไปไหนก็ได้
เราลงนี่แล้วกัน
ไม่สี
เอ้ยกดยังไงวะกดออกจากอันนี้ยังไงวะ
แล้ว
เดี๋ยวได้จะโดดยังไงอะ
ปุ่มปุ่มปรี
เอ้ยมันกากบาทไม่ออกโอเคกากบาทออกแล้ว
กระบาด กระบาด
<laughs> กากบาท
โอ้ยสภาพตอนนี้คือเหมือนคนจะเป็นเมนเดี๋ยวมันก็ไม่มาทีอะไรเนี่ย
ลำบากเนาะ
ถ้าเดือนนี้ไม่มาก็ ถ้าเดือนนี้ไม่มาก็แปลกๆนะ ยังไม่มาเลยเนี่ยมันพี่ โอ้ อะไรเนี่ย
เราข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ
ทำไมต้อง ได้หมดได้หมดทำไมต้องมีประจำเดือน
นั่นสินะ What the hell
What the hell man What the hell
คือแบบเป็นเครื่องตัดหญ้าจริงๆนะเนี่ย
ยังจะมาบอกว่าคือตัดใหญ่ เออนะไปก่อนเดี๋ยว
โอเคไปก่อนรถ
นี่มันจะโอ้โหวงอยู่ไกลเหลือเกินนะท่าน
โอ้ my god ไม่ถึงก่อน
หืมมันอยู่ข้างบนหัวคุณอ่ะ อุ้ยถ้าเก็บของคุณโอ้นอนเก็บ
<laughs> ลืมดู
<laughs> แล้วไอ้นี่มันทำอะไรได้บ้าง เฮ้ยอย่า อู้ อู้อู้ I am Batman
แบทแมน
<laughs> Batman มาไง I am a bad girl
กระทะได้กระทะละ ลืมปิดโหมดเก็บอัตโนมัติเลยอ่ะโอ้ตายให้ตายเถิดสุกเบีย
ฮะ ทำไมอะทำไมต้องปิดอ่ะ <laughs> ปกติเห็นนี่ไม่เก็บของอยู่ยังจะปิดอีก
<laughs>
ในPUBGอะคือพี่แกใช้หมวกหนึ่งทั้งเอ้ยใช่ใช้แบบ ใช้เป๋าหนึ่งทั้งเกมอะเป็นไปได้ไงครับเนี่ย
มันไอ้นี่ไงมันพรางดีไง สีมันพราง
โอ้ตายแล้วพี่แกจะเอาพาอย่างเดียวเลยแล้วพี่ไม่มีกระสุนแล้วพี่จะใช้อะไร
นั่นสินะ
เอ้ยกลายเป็นคนขี้วีนตอนไหนฝันเนี่ย
โนเฮ้ยพายุมาเหรอ เสียงลม เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ อ่ะมันเป็นไง
เฮ้ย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 บิน
หืม
พายุจริงๆด้วย
ฮะเดี๋ยวแค่บินเนี่ยนะแค่บินเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไรเนี่ย เป็นอะไรมากไหมครับ
อยู่บิน นั่นสินะ
อืม
โน
สงสัยคิดถึงแฟนเตอร์
ระเบิด ใช่ไม่ได้คุยนานมากเลย
ไม่ได้คุยนานเลย
ใช่
ไม่เจอกันนาน เฮ้ยโอนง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 อน
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
ทุกคนจริงๆเนี่ยน็อกกันเนี่ย
ไม่ใช่ พูดดีๆนะ อัดคลิปอยู่นะ
ฮะ อ๋อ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  อะไร อะไรอะไรของคุณ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พูดมาดิไม่เข้าใจ โอ้ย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 
ปุ่มปุ่มปุ๊ตึงปุ่มปุ๊ตึงจบแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ย
ดีๆนะหิวหรืออะไร
ไม่ใช่
หิวนะ
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วต้องเจริญ
โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแน่โดนแน่
แกเน็ตเอ้ยได้ grenade launcher grenade launcher
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะไม่รู้ว่า
มันคือปืนกล แบบแรมโบ้อะ
อ๋อ
ใช่
แต่ผมไม่ใช่ไงผมรู้อยู่ผมไม่ใช่ขอโทษที
หากระสุน 7.62 ก่อน
ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกอง
เอ้ยไม่ใช่ดิ กระสุน 4.5
เอาละนอน เลยที่รักฉันแล้วทำไมมันใช้
อยากแชร์นี่คลิปนี้ให้คุณแม่ดูจังเลย
ทำไมอะ
<laughs> เปล่าเปล่าเปล่า
ทำไมอะ เพลงอะเหรอ
เปล่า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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้ยเปล่าได้ตอนแหลมอะ
<laughs> โอ๊ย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  อยากได้กระสุน
โอ้ยอะไร
7.62 อ่ะ
ผมไม่มี ผมไม่มีผมไม่มี
ไม่มีโอ
เยสไม่มีแก ไม่มีเลยแกเลยแกมันบินมา
ไกลบินเนาะ
มันบินมาหาแม่มึงเลย
เฮ้ย
บินมาหาแม่มึงเลย
มันยิง
มันอยู่ไหนอะ
โอ้โห ปืนคุณภาพ
มันอยู่ไหนอะ
นี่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 
แล้วมันอยู่ไหน
อยู่กับผมเลยเนี่ย
ผมไม่รู้ นี่อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างกูเลย
หนึ่ง ใช่ใช่ใช่
นี่เอาวง่บีบอ้าว
แต เฮ้ย ไม่เป็นไรวง
วงบีบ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 
ไม่แรงเท่าไหร่ปะ ไม่ได้อยู่
โอ้ เล็กเท่าจิ๋มมด เดี๋ยวแล้วใครบินมาเนี่ยอ๋อ
<laughs> เรามีเครื่องตัดหญ้าไม่ต้องกลัว เฮ้ยลูกบอล
ไม่ช่วยอะไรหรอกจริง แล้ววงอยู่ไกลชิบหายไว้ป่วงเลยนะ
ผมว่ามันวิ่งไวนะ ตู้เพลง
เลย อาริตเกโออยู่ไปโบ
อยู่ไปโป อาดิกาเซน
จิเก เฮ้ยบุย เดี๋ยวเราจะเป็นผู้อยู่ที่อยู่รอดไงเพราะว่าเราอยู่นอกวงใช่ไหมคงไม่มีใครอยู่นอกวงกับเราหรอกถูกไหม
อ่าฮะ ใช
เออ่
<laughs> จะรอดหรือเปล่า
ก็ติดยิงเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ
ยังมีคนอีกเกอ
โอ้โห
ไอ้หน้าหมีไอ้หน้าหมีไอ้หน้าหมี
<laughs>
ไอ้หน้าหมี ก็มันเป็นหมีอ่ะมันผิดอะไร
ท่านวงเจ็บเริ่มเจ็บแล้วหายใจไม่ออกแล้ว เออ เออหายใจไม่ออก
ไม่นะวงอยู่ไกลมากเลยคุณแม่ค่ะ ตายวงหนูอายค่ะ
คุณ แม่กา มีรถแล้วมีรถแล้ว
หนูอายค่ะ ยังมีคนยิงอีกเหรอ ไม่โดนเลย
<laughs> คุณภาพ
มึงอยากตายมึงอยากตายมากใช่ไหมฮะมายุ่งกับกูเนี่ยฮะ ชนมันเลยชนมันเลย
ขับได้เบามาก ขับรถไม่เป็น
ไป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 
อ่ะ ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ติดเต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  ติดเต ติดเต
ว่าสีดำอ่ะ
ติดเตติด
ตื่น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 
ติดติดติด
ตื่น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 อ้า
ติ ด ไปนะ จะตายแล้ว
โอ้ดิชิต
ขอออกหน่อยได้ไหม occupation occupation
<laughs>
ซีนาบอนซีนาบอน
ขอออกเดี๋ยวนะตะกี้ได้ยินผิดหรือเปล่าขอออก
ใช่ออกอากาศไงอะอากาศอะ
อ๋อออกซิเจนอ๋อ
ที่เอาไว้ใส่ให้คนไข้อะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะ คิด อกุศลอยู่นะหยุด
อกุศล
หยุด
โอเคประยุทธ์ โอ้ รถ
มาม่าก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าจะว่าไปแล้วมาม่าจะก็อร่อยดีเหมือนกันนะ แต่ผมชอบไปเนี่ย
นั่นดิ
ผมชอบนิชิตอะเนื้อเยอะดี ใช่
เนื้อเยอะ เนื้อเยอะ เนื้อเยอะ
ไม่นะ
อะไรคือเนื้อเยอะวะ
มันคนละเนื้อเว้ย
เนื้ออะไรคุณก็คือเนื้อ มันคิดอะไรอยู่
นั่นสิ อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงน้ำผาประเสงอะไรเนี่ย
มันไม่มีทางข้าม
ติดตารีริติดตารีริติดตารีริติ
อุตรดิตถ์ คนเดียว
อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
กางเกงใส่ไม่สุดไม่ใส่ให้สุดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่นะ
เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวเหี้ยอะไร
เออนั่นดิ เฮ้ย Jesus กังฟู
วิ่งเสียงคำมันมาเลย ฮะ มันยิงกันได้ไหมอ่ะ
ลองดู เฮ้ยเอ้ยมี
โอ้โอ้ชิโอ้ชิชิ โอ้ชิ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  knock occupation occupation อยากจะเอาปืนกลยิงน้องอีก
น่าสงสารน้องโอเอโอเอ วางน้องเถอะ
เดี๋ยวไปใส่กูจะเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมีคนมาทวงน้องแล้วเรียบร้อย
แม่มึงมาแล้วไง
เฮ้ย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 
แม่มึงมาแล้วไงบอกแม่มึงทำไม
บอกแม่ทำไม
ไม่เข้าใจมึงจริงๆบอกแม่มึงใช่ไหม กูไม่เข้าใจ
เดี๋ยวไส้กรอกต้องฉีดอะไรอีกนะ
อู้ซ่อมเว้ย เอ้ย เอาซ่อมไปหวีผมไง
เอาส้มเดี๋ยว
นกใครยิงมาอย่างนั้นเนี่ย
เอาส้มไปหวีผม ใช่ผิดประสงค์หรือเปล่า
ไม่เคยดูเหรอแอเรียลอะ แอเรียวอะ
มันจะขาดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยมีเลเซอร์มีเลเซอร์ระวังระวังฝั่งตรงนั้นฝั่งตรงนั้นมีเลเซอร์
โอ้เรือไปคนไหนรู้ ลุงกูมาจากข้างนอกมาจากตรงนู้น มันอยู่ไกลนะสงสัยไม่จะมีสโคปอะ
เอาดิ ใช่
นู่นอะ
มีเหมือนกัน
อยู่นู่นเลยอะ
ใช่ใช่เห็นแล้ว อุ้ยโดนละ
โอ้เยอะด้วยนะ เฮ้ยโดนหัวไปดอกนึงโดนหัวดอกนึงเจ็บสวยไม่สวยเว้ยสวยพี่สวย
โดนละ
สวยพี่สวย นี่ยิงกันตายสักทีดิ
กิติเรารีบไปกันเถอะ เข้าวงเข้าวงเข้าวง
โอเคได้โอเคโอเคนี่ก็อยู่ในวงกันนะ
ไม่เข้าอีกเดี๋ยว
เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้ว
เรารอมันข้ามยังไงมันต้องข้ามน้ำมานั่นไงมันข้ามมาแล้วมันข้ามมาแล้ว
กระสุนหมดแล้วอ่ะกระสุน เทาอ่ะ กระสุนเทาหมดแล้วอ่ะแล้วมันใช้สโคปสี่อ่ะ
ผมก็ไม่มี
อืม
เฮ้ยมันยิงไป
เอ้า
มันยิงต้านเรื่อยๆเลย
มันอยู่นิ่งๆมันจะ เดี๋ยวมาใส่ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ว่าอยู่มึงจะไหนเดิม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ไม่ให้มันไปไหนหรอกนะ จำไว้นะน้องอย่ามาซ่ากับพรี โอเค อย่ามาซ่ากับพรีนะน้องนะ
เฮ้ยมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
จำไว้นะน้องอืม
มีคนมาแล้ว
ไหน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 มาดิ จัดมาดิ
จัดมาดิ ยังไง
สักหน่อย
โอ้โคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บเลย
เออ
พี่เนี่ยเจ็บอ๋อพี่แตกพี่แตกพี่แตกอ๋อ
ไหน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 
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กิติระวังระวังระวัง เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยไอตัวมันข้ามน้ำมาแล้ว
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ ไม่ต้องห่วงเว้ย
มีอีกตัวมีอีกตัว
ตายแล้วมันตายแล้ว
มีมันมีอีกตัว
มันตายแล้วเหรอมีเหรอ
ม
ไม่ใช่มันตายแล้วเหรอ
ี อ๋อทำมันตายแล้วโอเค
เดินมันเดินนะเมื่อกี้
อ๋อโอ้ยหนูก็หน่อย <laughs> ชูชู หน้าตาโคตรชั่วเลย
ห้อง ห้องห้องให้กำลังใจ
<laughs> พ่อ เดี๋ยวแค่กำลังใจ กำลังใจจากใครเนาะ
ห้อง เดี๋ยวนะเฮ้ยไม่เจอโปรสามสักที Amazing Thailand
โอ้
ว้าว
Welcome to Thailand ตือดูดูดูทอมทอมมานิโกรับใน
Amazing แล้ว
I love คนไทย I ไซนิโก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไซนิโก
ฮะ Psycho fuck shit shit เออ อยากได้ อยากได้ปืน
อยากได้อะไรครับท่านบอกมา
อยากได้ควย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จบแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่มีอ่ะ ผมไม่มีอ่ะ
มันก็ต้องแน่อยู่แล้วคุณ
ผมมีอ่ะ ผมบอกผมมีอ่ะ
โอ้แย่ละสาวดุน
เราเล่น
เร็ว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 วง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 
เราเล่น
อ่ะ
โอ้ตายแล้วคลิปจะโดนคลิปจะเหลืองไหมเนี่ย
โอ้ ฝุ่น
จะเหลืองไหมเนี่ย
คลิปเหลือง เอาไปหนีบอะไรมาคลิปเหลืองเชียว
นั่นดิหนีบอะไรมากันนะ นะ
โอ้ยน้องมากอเลย น้องโดนขัง
มา อังกอร์
เสมือนท้องฟ้าลิปริตแปรปรวนทันใด
ปวนทันใด
อังกอร์
อังกอร์ โอ้ยขี้อยู่คนแก่ก็มันดีอย่างนี้นะ
<laughs> ไม่นะ
ไม่รู้อะรู้สึกว่าแต่ไม่รู้คือรู้แล้วทำไมคนมีคู่ถึงบอกว่าผมเหมือนป่า
อืม อ๋อ
รู้แหละ
เฮ้ย ดูนี่สิท้องฟ้าเหมือนรูปมีรูปหัวใจรูปอะไรอีกนะ
นะ
อ๋อ
อ๋อสายรุ้งไง
อ๋อใส่ลุงเออใช่ใช่
สายรุ้ง
อืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หีมั้ง
ไอ้ โน
ท้องฟ้าวิปริต
แบบปวน
แปรปรวนทันใด
เอ้ยถ้าเกิดอังกอร์ร้องเป็นเวอร์ชันอินเดีย ถึงตึดถึง
จึง
อังกอร์ <laughs> มันเป็นไม่ได้
อังโก
ไม่ได้เสมือนท้องฟ้าลิปริตแปรปรวนทันใด
อังโก
โน
อีกแล้วเหรอ เฮ้ย
วงเฮ้ย ใครยิงอ่ะ
มันอยู่เนี่ย มันอยู่เนี่ย ลักหลังซะหน่อยจวดพี่จ๋วย
มีอีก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 
จวดพี่จ๋วย ยัง
สวย
สวยพี่จ๋วย
รีบมาแล้วกิติวงแรง เฮ้ยมีคนบินมามีคนบินมา
มาขอเห็นแกของก่อน อ๋อ
เครื่องบินหรืออะไร
บินมาหาบินมาหาแม่มึงเลย
<laughs> What the fuck
น่าจะเป็นคนบินมาน่าจะเป็นคนบินมา ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องบินเพราะมันไม่มีสัญลักษณ์บอก
อ๋อ
ท้องฟ้ามีบุหรี่แบบมันเต็มใจเออตกตกตกทำไมไม่ใช่ทำไมน้องมันแปลกๆวะ
<laughs> นั่นสินะเพลงดีๆไปร้อง
เสียงเลย
เหมือนไอ้อะไร Happy Birthday เวอร์ชันอินเดียเลย
มันใช้ตะขอยังไง
बार बार दिन ये आए।
เอ่อ
มันใช้ตะขอไง
ก็เหวี่ยงเหวี่ยงแล้วก็โยน ใช่
กดใช้ตะขอไม่ได้ค่ะในนี้อะไรอะขณะ
ก็นี่ไงมันมีปุ่มสีฟ้าอยู่อะ
เอ้า ไม่บอก
ปุ่มสีฟ้าข้างๆปุ่มเล็งอะเออแล้วคุณก็ลองใช้ดู
อ๋ออ๋ออ๋อ
มัน refund เรื่อยๆมันไม่ต้องหมดไม่ต้องห่วงหมด
โอ้กลายเป็นเด็กเห่อหมอยเฉยเลย <laughs> ฉันรักเออ
รักอะไรฮะ
เออ เออ
จบแล้ว
ไม่มีคนมีคนมีคน
เฮ้ยมีคนมา
ถ้าบอกไม่ได้เดี๋ยวติดเหลือง
<laughs> สายเหลือง
เราเล่นเราเล่น ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นล้อเล่นนะครับผมร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จัดมาดิ จัดมาดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จัดมาดิ แค่นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารักใครอย่างนะอืม <laughs> ยังไม่จบกับเรื่องรักรักอะไรอีกอะ รักหลัง แอบถั่วดำนะ
อ๋อเจ็บ
ใจไม่ค่อยดี
เอ้ยโดนยิงอ่ะ
อ้าวมันอยู่ไหนอ๋อ ท้องฟ้ามีเหลือเป็นปนทันใด
ปืนกว่าจะยิงออกโคตรนะหมุนโคตรนาน
ก็ มัน อยู่ไหนบ้างอ่ะมันมีแค่ข้างบนนั้นใช่ไหม
โอ้โหโอ้โห
โอเค ได้เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวไปชุบเรา
โอ้โห ดูละ เน็ต 3G ก็ถึงว่าล่ะ สัญญาณมัน drop มา 3G
เอาข้างหลังก็มีอีกโอ้ย
เอ้าเวรกรรม
หงุย
โอ้แต่
กว่าจะกดยิงได้กว่าจะกดยิงได้